เขียด เขียด
กระเทียมโลละ 80 บาทครับ ได้ครับ
หอยขั่ว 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 โลจักบาทครับ หอยขั่ว
150 จ้ะพี่
อันนี้สะระแหน่ค่ะ
150
สร้างว่าเถอะเลย
อันนี้เนื้อป่ะ โอ้
เอาสามอัน
20 บาทเลยจ้า
ยังปลาซิวแห้งบ่
ใช่ครับ
50 บาทจ้ะพี่ ปลาตอง ปลาขาว มีหมูค่ะ
ส้มปลา อ้าหนูยังวะหนูแผงบ่ หนูแผงบ่ครับนี่ หนูแผงบ่
มาจากอุบลนะ โลละ200
อืม
พี่ตองก็มาอยู่ไฟเหมือนกัน
อันนี้เนื้อปลาข้างบ่
บ่จ้ะปลาบึก
เนื้อปลาบึก ถั่วปีถั่วเสี้ยน
นี่ขีดละ10 บาท แค่เพลงอย่างนี้ลอกได้เลยนี่
แล้วมาโลเท่าไหร่
ลอกได้เลย70 บาทจ้ะ
มีเปล่าอะไร
มาเอาเฮ็ดรถแม่น้องแม่
เพื่อนผู้เสือเต้น เราเนี่ยนะ
กิโลดีคะ3 โล30 บาทค่ะ มันตัวใหญ่
ทำได้จ้า จานละ100ค่ะ
ยังนี่กบแห้งบ่
ครบแม่จ้ะมาละ23มา50ตรงมาเนาะ ครบแดดเดียว40 บาทจ้ะ
อันนี้มดแดง
แม่จ้ะ
40 บาท
หนูตัวละ200จ้าแล้วก็ตัวละ180จ้า
ตัวใหญ่200
ไอ้มือจะมาเอาของแล้วเนี่ย
ลุยเลยเนาะ ไก่บ้านเนี่ยน่ะ
หน่อไม้สด
อันนี้แบบนี้ก็มีนะ
ฮะ ย่านี่บอกแม่ไหนก็เอาละตอนนี้เจอ3-4ใบแล้วนี่ มันบ่มีเบิร์ดหรอทอน เอาหาเนี่ย
เออ ตัวงามเลยว่าโลจักบาทเนี่ย
โลเท่าไหร่กัน
ขีดละ45 450
โอ้ยนี่ดิ เนี่ยหัวใจพ่อแม่หาลอยพ่อก็กล้ากัน
ขี้เหล็กสวยๆ นี่ผักแก้นขมหมดนี่ โอ้ยผักแว่นงามนี่พี่น้องเอ้ย โอ้ก็เก็บข้าวโพดว่าทั้งพุ่นคือ เอามาคักเถอะ ลังเก็บกู้ข้าวโพดว่าทั้งพุ่น
ตอนแรกจะได้อายุ มัน45มื้อมันก็จะทยอยเก็บบาท
ทยอยเก็บ
ทยอยออกส่ง ทยอยเอามาส่ง
แม่น
เอาหักแล้วของมาส่ง200 300โลหมดแล้ว
นี่บาทนะนี่บาท หอยหาทิพย์ รถเป็นสบายอะไร เฮ็ดงานนั่งอยู่
ปลาบูปลาบู
180 ค่ะ ตัวไหน เฮ็ดจังได๋ 180 ค่ะ
หัวปลาโลละ 100
อันนี้ 110 บาท
แม่นครับ โลละ 100 ครับผม หัวปลาโลละ 100 เหมือนกัน
ทำไหม ต้มยำเหรอ อันนี้ตอนต้ม
ครับผม
350 ครับผม เอาเด้อ เด้อ งานของทอดเองครับเอ้ย
ขายได้กี่โลแล้ว หนูว่า 12 โลมันน้อยมากนะ
12 โล
หนูว่ามันน้อยนะ
เสียบริษัทนี่เป็นบ่งามเนาะ บ่แม่น อันนี้บ่ทันได้ จ้า
ขายเขียดหยังมื้อนี้ อากาศหนาวโพด โอ้ย ปลามันสิกินเบ็ดบ่ล่ะ บ่ โอ้ย อันนี้มันเขียดขี้นาตัวนี้ มันไม่เขียดโม่ตัวนี้ ฮะ
หาเบิ่งกบกันเด้อ
โอ้ยเนาะ เออ เขียดโม่
มีปลาขาวบ่
เดี๋ยว เอาไว้ก่อน ไว้ก่อนนี่ถุงหนึ่ง โอ้ย ยังส่ำนี่ตัวนี้ ยังส่ำนี่ตัวนี้ จักบาท เอาไว้ เอาไว้นี่ก่อน แต่จ่ายเงินก่อนก็ได้ อย่าลืม
ลืมแต่หมูค่ะเด้อ อีหลีแล้ว
อ้าว 40 60 วางดีๆ มันสิตาย ใส่เบ็ดพี่น้องเอ้ย หาเหยื่อใส่เบ็ดก่อน เอาเลยครับ เอาแล้ว เอาเจ้าคุณ เอาเสียวไปใส่เบ็ด นี่ไม่ได้กินดอก อากาศเย็นโพด
187 บาท เอา 180 เลยบ่ เอาหยังค่ะ
ว่าก็สิเมื่อนเขาเปิดปั๊มไหม เอาเฮ็ดโป๊กโป๊กได้ขึ้น เอา ตี 5 ปั๊ม ปั๊ม
เอาหมอโล 105 ครับ
ไปแล้วครับพี่น้อง คลิปนี้ ฝากติดตามคลิปหน้า คลิปหน้าครับ